ขออนุญาตค่ะลูกค้าท่านใดจะจองเครื่องดื่มหมายเลข
นี่
21 24 และ 25 มารับเครื่องดื่มหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
21
ของพี่20อะไร
23
21แล้วอะไรนะลูก
เป็นร้านกาแฟ
21
20กับ23
22
ยัง
โน่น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 
20กับ23นะลูก
โอ้นี่มาแล้วครับ
อันนี้ครับปูครับอันนี้ครับปู
อันนี้ลาเต้โอ้ลาเต้ดูหัวใจด้วย นี่ครับ
นี่เขาบอกเดินไปห้องกัปตันได้นะ
เขาจะมา
ได้
cockpit แต่
กลับมาดูฟันแล้วมันขี้เกียจ
ถ่ายรูปครับ ถอดแมสครับ
บอกกำลังบอกป้าไม่พูดทั้งวันเลยไปไหนกันดีแม่ไปไหนกันดีแม่บอกว่าหลัง
นี่ถอดแมส นี่นั่งอยู่บนเครื่องบิน
เดี๋ยวก่อนแล้วใครใช้
ครับ นี่นะครับ ให้ดูลาเต้
ลาเต้
ลาเต้อาร์ตลาเต้อาร์ตเป็นรูปหัวใจ
ขออนุญาตค่ะลูกค้า
เป็นรูปหัวใจเดี๋ยวนะชิมนะ
28 และ 31 มารับเครื่องดื่มหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
ผมพี่แล้ววันนี้รีบ พี่เอาบ้านพี่ร้านแบบสาวพี่
นี่
หนูแค่ใส่เล็กไม่ต้องเยอะ แล้วใช้น้ำตาลสีเรานะ
แจ๋วแจ๋ว
ใช่แล้วทำสบู่
ใช่ไหมแต่
อันนี้เป็นไงครับรสชาติคาปูชิโน่
จริงๆโอ้ น้ำผึ้ง
เราไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ ทานแบบนี้นะ
ครับบินแล้วเนี่ยจะบินไปไหนครับ
บินแถวเนี้ยค่ะ
บินแถวนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ บินทั่วทีปทั่วไทยเลยนะ
ค่ะ
อันนี้พี่วานมาจากสกลเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มากินกาแฟบนเครื่อง
ทางค่ะ
ใครทำให้หลงครับ
ก็คนข้างบ้าน
คนข้างบ้านอ๋อเขาขับรถเขาหาบรรยากาศเขานั่นแหละ
pilot อะไร co-pilot วะ
co-pilot
ปกติแล้ว pilot ต้องนั่งขวานั่งซ้ายหน่อย
ได้เลย
ผู้ช่วยนักบินต้องนั่งนี้อย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหนี่เรามานั่งกันเครื่องบินนะเนี่ยเครื่องบินของจริงนะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวจะพาไปที่ไหนดีรัสเซีย หรือจะพาจะไปที่ยูเครน
pilot ของ pilot ยังใช้ได้ดีเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ยังหมุนกระตังไปเนี่ยแสดงว่า
เดี๋ยวเราจะต้อง เดี๋ยวที่เราจะต้องสับสวิตช์กันเนี่ย สับสวิตช์กันแบบประเภทเจมส์บอนด์อะ ฮะนะแล้วเราก็ปรับหมุนไปก่อน
อูตะเภาจาก นกแอร์111ขออนุญาตขึ้นบิน
ขึ้นบินเลยนะโอ้โห
เรายังไม่เข้าใจว่าเครื่องบินเวลาบินขึ้นยกดันขึ้นหรือว่าดึงเข้าหาตัว
ส่งสวิตช์ อ๋อเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
<laughs>
โอเคโอเคเดี๋ยวนะครับ ผมทำให้ดูนะครับ
ไหนกัปตันทำให้ pilot ทำให้ co-pilot ดูหน่อยดิว่าเวลาเรา
ครับโอเค ก็
จะขึ้นน่ะทำเครื่องขึ้นเนี่ย
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านบินสู่น่านฟ้าเพื่อที่จะไปช่วยผู้ประสบภัย
อ่า
เดี๋ยวนะฮะขอสับสวิตช์เลย โอเคนะฮะเปิด เครื่องปรับอากาศให้เรียบร้อยเลย นะฮะเอาเฮ้ยเปิดทุกปุ่มฮะ ทีนี้เราก็จะไปแล้วนะ เรากดปุ่มนี้นะฮะปุ่มแดงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ โชก
ชกน้ำมัน
โชกน้ำมัน
<laughs> โอ้โหโอ
โชกน้ำมันแล้วก็โอ้โหโชกน้ำมันแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทแล้วถ้าเกิดมันสตาร์ทชึ่งมาทำไง
้ ไม่ได้ก็ไม่มีเครื่องยนต์
ทีนี้เราก็ไปแล้วนะฮะ
ครับ
โอ้โหไป
นี่มันต้องดึงดันเข้าหาดึงเข้าหาตัวไม่ใช่เหรอเวลามันเชิดขึ้นเนี่ย
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเราตั้งแผนที่โลกตั้งแผนที่โลกก่อน
<laughs> ไอ้ ไอ้ pilot เริ่มมั่วนะเนี่ย
โอ้โหรู้สึกว่า
เดี๋ยว ไอ้ pilot มั่วหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เราทำหางเสือ ทำหางเสือ
<laughs>
อย่าลืมถ่ายภาพเลยนะถ่ายภาพข้างล่าง ข้างล่าง
ไม่รู้ไม่ได้ถ่ายเรา
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อเป็นรูปกล้องเนี่ยนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ตรงเนี้ย
อ่าอ๋อโอเค
ก็มั่วนะดูนะ
<laughs>
โอเค
โอ้โห
โอ้ยเจมส์บอนด์มันทำได้ไงวะ
ไม่นี่เครื่องบินของจริงนะเนี่ยไม่ใช่เครื่องบินเล่นๆเรามานั่งอยู่เครื่องบินจริงๆ อืม เดี๋ยวเครื่องบินก็ ไม่ธรรมดา
ตอนนี้ผู้การสองคนนะครับผู้การตุ๋มกับผู้การตุ๋มตุ๋มน้ำพลกับตุ๋มพิชิตนะครับจะพาทุกท่านเนี่ยเหินฟ้า ไป เที่ยวที่ไหนดีครับจะไป
เราจะไป เวียดนามดีฝ่า
ไปเวียดนามไปเวียดนามโอเคครับ
ครับ ไปเวียดนาม
ตอนนี้กำลังหาปุ่มเข้าเกียร์อยู่ครับ
ไปฮานอย
<laughs> กำลังหาปุ่มเข้าเกียร์
โอ้โหขายาวเนี่ยแขนถังเสือ
ก็คิดดูฮะเราอยู่ใน ห้องกัปตันเนี่ย ก็ต้องบอกว่า
เรียก
เราก็กำลัง
ภาษาอังกฤษเรียกอะไร cockpit เหรอใช่ไหม
ไม่รู้สิ
น่าจะใช่นะอยู่เราอยู่กองการบินทหารเรือมาเราก็น่าจะรู้นะ น่าจะใช่
ที่สำคัญก็คือว่า โอ้โหนี่คือไม้เครื่องมือมันเยอะเกินนะทำไมปุ่มเปิดมันเยอะเกินเอ้แล้วเปิดไฟยัง <laughs> เปิดไฟยัง
อ้าวอันนี้เป็นของผู้ช่วย
อ๋อผู้ช่วยโคไพลอต
อันนี้เป็นช่าง co-pilot
ให้ผู้การตุ่มเขานำ
ครับ
ผู้การตุ่มเขาอธิบายนะ
กัปตันผู้ช่วยกัปตันผู้
แล้วถ้าเกิดเราจะฟังเพลงเราใช้ปุ่มไหนดี
ช่วยนักบิน <laughs> ไม่มันเปิดไม่ถูกสิมันปุ่มไหน
โอ้โห ห้องผู้โดยสารเพียบเลย
ใครมันมีกระเป๋าทิ้งไว้เราอย่าไปจับนะอาจจะมียาเสพติด
อ๋อใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้เราไปยุ่งดีกว่า ว่าแล้วเราไปกินกาแฟกันดีกว่า
เราดูเฉยๆเรามาถึงห้องกัปตันแล้ว
ครับเรามาห้องกัปตันนะฮะเครื่องมือมันเยอะไปหน่อยนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่ามันยุ่งวุ่นวายไปหมด
แล้วห้องนอนกัปตันอยู่ตรงไหน
อ๋อ เนี่ยผู้โดยสารก็ เข้ามากันเพียบเลยฮะ ก็คงจะบอกว่า นี่ ไม่รู้จะพาไปไหนดีเพราะว่า เนื่องจากว่าผู้โดยสารเยอะครับ ตัดสินใจไม่ถูก
แล้วที่บินนกแอร์เนี่ยมันกว้างแบบนี้ไหมไม่กว้างใช่ไหม
แค่บนนี้แค่บนนี้ โอ้โหนี่ ฮาร์เลย์